อันนี้ไม่ได้อยู่ช่วยไลฟ์นะคะ วันนี้ไม่น่าได้หมุนวงล้อด้วยนะคะ ใช่เดี๋ยวต้องไปกับเบต่อค่ะ วงล้อเดี๋ยวเจอกันวันอื่น รถติดอ่ะ ติดไฟแดงอ่ะ ปวดคอแม่ หนูปวดคอ นี่กี่นาทีเนี่ย ชอบดูคิวหมุนวงล้อ อุ้ยขอบคุณค่ะ
รักอ่ะรัก
จริง
เลยอะที่รัก ที่รักเขาไม่เคยพูดจาหยาบกับที่รักเลยนะ
ยังได้ ถ้ามีหนูก็รัก
ตอนนี้ทุกคนไม่ติดไอคิวเมาส์แล้ว ทุกคนติดไอคิวหมุนวงล้อ เศร้า
พี่คิวพี่ผมบอกรีบมา
ไม่เป็นไรคือเขาไม่ได้สนใจอะไรฉันอยู่ละพอมันหมดเรื่องภาระที่มันแบบพัวพันกันมันก็ไปอย่างนี้แหละ
เอ้า พูดอีกก็ถูกอีกตายห่าเถียงไม่ได้ด้วย
ใช่ไงก็บอกแล้วว่าก็แค่รับงานแล้วพองานจบก็แยกผิวเผิน
นั่นไง พูดมาหนู100%เลย เจ็บอะ เรื่องจริงทั้งนั้นเถียงไม่ได้เลยอะ
อะไร เข้าใจได้หนุ่ยก็แค่เสียใจอะไรเงี้ยก็หนุ่ยมันก็จำอยู่ละ
โอ้ หนูเป็นคนแบบนั้นเหรอนะ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ถึงไหนแล้วว่า
รามคำแหงซอย5
คิดดูสิตัวก็ไม่อยู่เสือกก็ไม่อยู่
แต่บ้านอยู่
คิวก็ไม่อยู่
อ๋อซอย7แล้วซอย7แล้ว
หนุ่ยเศร้าเกิน
บ้านอยู่รามคำแหงซอย3แต่ว่าตอนนี้รถอยู่รามคำแหงซอย7รถติดอ่ะ
แปลกๆนะ
แล้วไปถึงที่ก็ต้องวนรถกลับมาอีกแล้ว
คุณเดียเขารอเจอให้หล่อนกินอันนี้ค่ะแม่ กินขนมจีนเขาจะได้สบายใจ
หนักจริงหนักจริง
ได้ค่ะมิลลี่
แฟนมาแล้วนะพี่คิว
แฟนคือใครหรอ
แบงค์
หา ตายห่า
มีสมพงษ์วาสนาแล้วก็มีประภัย
ได้ได้เดี๋ยวฉัน เลี้ยงดูแบงค์เองจบจบ
อ่ะ แบงค์เตรียมตัวละ
แบงค์บอกผมเองก็ไม่ได้ซิ่งตรงไหนต่อนะครับ
เออ
ผมก็มีคนเลี้ยงอยู่
<laughs>
แล้วดูตัวแบงค์ดิไม่น่าเลี้ยงไหวน่าจะกินเยอะอ่ะ
เอา ไปตามแบงค์มาวีนก่อน
พาไอคิว พากันอ้วนอีก กระเทยร่างยักษ์อีก
สมพงษ์วาสนาแบงค์ต้องชื่ออะไรอ่ะ
ครับ ขอโทษนะครับผมมีแฟนมา10 ปีแล้วครับ โอ๊ยปวดคออ่ะอุ้ยพี่บุ๋มเอาส่งบลูทูธมาให้หนูปะเนี่ยเมื่อวานพี่บุ๋มบ่นปวดคอวันนี้หนูปวดคอแทนละ
ไม่ค่ะรู้จักเขาว่าคำสาปแช่งมั้ง
พี่พีทมาครับ
พี่บุ๋มเป็นคนชอบแช่งคนอื่นเหรอเนี่ยไม่ดีเลย
ใช่แล้วครับ
อยากให้ดูท่านั่งขับรถมากเลยอ่ะ
พับเพียบเลยเหรอ <laughs> สบายเกินอ่ะ
<laughs> รถมันติดอ่ะ เอาขาขึ้นมาอย่างหนึ่งข้าง
แก้มบุ๋มสวยทุกวันเลยค่ะ
อุ้ยใครเป็นไรอ่ะ
แบงค์ไปไหนอ่ะพี่คิวคิดถึง
ทางเดินเล่นอ่ะ
พี่คิวเดินทางเหมือนเดินเล่น พี่หนุ่ยบอกว่าพี่คิวเดินทางเหมือนเดินเล่น ใช่ค่ะวันนี้ไลฟ์โซลิ
ค่ะ ใครจะไปเดินทางจริงจังเหมือนหนุ่ยละลูกอ่างทองกรุงเทพอ่างทองกรุงเทพ
สอง
เป็นกรรมกรอยู่ตอนเนี้ย
โอ้โหพี่หนักเลย
ได้
หนักจริงขนาดหนูลากมาจะไอ้ขยับหนูขยับเฉยๆอ่ะ หนูยังแบบโอ้
โอ้ยติดอะไรวะ
แม่ก็เอารถแบะแล้วก็ขึ้นอันนี้มามอเตอร์ไซค์มาแบกไว้
จริงอยากมีมอไซค์เหมือนตัวแหละมอเตอร์
เชื่อยัง
เชื่อ
คิวไปเที่ยวต่อแล้ววันเนี้ย
พี่บุ๋มดูหน้าหนูด้วยสภาพนี้เที่ยวที่ไหนได้เอ่ย
สวัสดีค่ะแบงค์แฟนคิดถึง
ครับ
แฟนคิดถึง
ตัวคิดถึงตัวคิดถึงแบงค์นี้หรือว่าแบงค์
ก็มีความรักไง
มันแปลกเกินมันแบวไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย
เสือ
เอา และในบัดนี้สมพงษ์ก็ได้พบรักกับ แบงค์
กำไรไม่โอเคนะแบบเนี้ย
กำไรแล้ววาสนาได้มองหน้าสมพงษ์แบบไม่โอเค
มีตาประมาณหมื่นกว่ารอบแล้ววันนี้
คือชุดนอน
ก็ต้องกรีดตาเพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วสวยแล้วงาม
อันนี้เราจะหายาวไปถึงไหน
กำไรหึงเหรอคะ
พัทลุง
คือชุดนอน
หนีบตาหน่อยป้าประภัย
ขอชื่อ
กระจกก็มีเราจะเอานี้ทำไมเราคุณน้า
เจ๊ประภัยดัดขนตาหน่อย
กำไรหึงแรงมากค่ะ
อ่ะขนตาเบอร์คนนอน
<coughs>
แป๊บนึงไม่สะดวกหนีแป๊บนึง
ติดแล้วนอน
โอ้ย ไปไหนกันนักหนา
นางสาวภัสราปาระเบิด
พี่คิวชื่อนี่อุ้มหมอนนอนกลางวัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
แต่สวรรค์ขยันยิ่ง
มีจริงด้วย
มาหน่อยอร่อยแน่
มุกซ้ำอ่ะเบื่อ
คิวอยากเจออะไรใหม่ๆคิวก็ไปเจอเลยครับไม่เป็นไร
มุกซ้ำ
หน้าซ้ำๆ
คนพวกนี้ดูแปลกๆนะคะ
ทุกคนรถติดจนหนึ่งอ่ะ
ติดมากเหรอวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้มันธรรมดารถไม่น่าติดนะพี่คิวอุ้ยปวดหลังอะทำไมปวดหลังอะ อยู่ก็ปวดหลังอะ
แล้วฉันปวดคอนึกออกปะ
หนูก็ปวดคอ
อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้ปวดไม่หยุด
สุกจองตั๋วให้นะตั๋ว
ตรงอะไร
สิ้นเดือน สิงหา สิ้นเดือนสิง